ไปเราไปดูร้านนี้กันต่อเลยดีกว่าจุดจองโต๊ะหัวละสี่มรกตนะครับผมโอ้ยมีมรกตเดียวได้ปะขอกินครึ่งครึ่งจานครับครึ่งจานโอ้ยอุ้ยร้านนี้ใจดีจัดเลยน้องมรกตเดียวได้ได้ปลากองนึงเลยอ่ะอ่านี่ร้านน้องสแน็คตัวนี้จะเป็นที่ปลากระป๋องนะครับผมเป็นของน้องโอลาฟนะแต่จริงๆก็คือหัวมันจะเต็มเลยครับแต่ว่ามันต้องทุบออกไปมันแหลกครับน้องนะไปกันต่ออ่านี่เป็นร้านอะไรอ่ะอันนี้จะเป็นร้านอะไรอ่ะทำไมป้ายมัน bug หรอคือเหมือนหลายอันมัน bug เลยนะเนี่ยใช่ปะใช่เหมือนบางอันมัน bug เลยอ่ะอันนี้ขนมจีบซาลาเปาอันนี้อาหารจีน by เซกอนะเป็นร้านอาหารจีนของน้องเซกอนะผมนะโอ้ยนี่ไงมีทีมงานมานั่งกินด้วยคนอยู่ข้างหลังเฮ้ยนี่ไงมานั่งเคี้ยวครับผม โอ้โหแซ่บหลายเลยน้องไปกันต่อครับผมอิ่มแล้วไม่จ่ายตังค์ด้วยอันนี้อะไรเครื่องดื่มห้ามรกตชิ้นนะห้ามรกต นี่นะครับน้องมีเครื่องดื่มอะไรบ้างครับผมน้ำผึ้งเดือนสิบมีนมมีน้ำฟ้ามีมะนาวเหลืองมีน้ำแครอท
มีมารยาทหน่อย
<laughs> ไม่มันเป็นมารยาทธรรมเนียมญี่ปุ่นไงเวลาเรากินโซเสียงดังเงี้ยมันคือแปลว่าโอลิเชียดอะ delicious ปะวะมันแปลว่า delicious หรือว่าแบบว่าอ่าคิโมจิอิคิไตอ่ะแบบว่าสดชื่นนะสดชื่นนะขอน้ำว้องปั่นหนึ่งแก้วครับผมเอาฝากให้น้องซีเอ็นแล้วกันพี่ไม่ได้สั่งมากินนะพี่สั่งให้เพื่อนนะไปกันต่อไปกันต่อ